สองอ้วนนะครับ สองอ้วนเป็นอะไรนะครับผม ร้องเปรี้ยวเป้าเปรี้ยวเป้าเลยนะครับผม แล้วเราจะอยู่ห่างๆนะครับผม เพื่อจะดูอาการสองเชือกนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หนุ่มหล่อกับสาวสวยของเรานะครับ เราอยู่ห่างๆนะครับผม นี่ชัยมงคลนะครับ ชัยมงคล อยู่ใกล้สาวนะครับ ก็เลยปฏิกิริยาออกเลยนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับผม ดีใจกันใหญ่เลยนะครับ ได้มาเจอกันนะครับผม ดูครับ ชัยมงคลร่าเริงครับ ดูครับ ดูคำหมื่นครับ โอ้ ดูครับ ต่างแต่ละเชือกต่างจะอยากจะมาหากันนะครับ คงคิดถึงกันมากครับผม คำหมื่นของเรานี่ก็ไม่ใช่ย่อยครับ วันนี้เราก็มารอแห่งานเช่นเคยนะครับผม แห่งานช่วงเช้านะครับ น้องช้างของเราก็ครึกครื้นครับ ได้มาเจอกันนะครับผม แอบดูห่างๆครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ แอบดูอยู่ห่างๆครับผม คำหมื่นนี่ก็ร้ายกาจเหมือนกันนะครับ โอ้โห โยนกิ่งไม้นะครับ นี่เราต้องติดปลอกขาหน้าไปอยู่นะครับผม เรายังไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะว่ากลัวหลุดกลัวขาดครับ เพราะว่าเวลาเขาร่าเริงนี้อันตรายมากครับ ชัยมงคลนี่ก็โยนกิ่งไม้นะครับ สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีพี่ราชาวดีนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เป็นหยังจังฮ้องละลูก เอิ้นหาหมู่อยากเข้าหมู่สาวสาขาเหี้ยน นี่ครับผม ต่างแต่ละเชือกก็ร้องเรียกหากันนะครับ ชัยมงคลก็เรียกสาวๆ สาวก็อยากไปหาหนุ่มนะครับ นี่ครับแม่ นี่ครับผม นี่แม่นายคำหมื่นนะครับผม ตอนนี้อยู่รองานอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ดูคำหมื่นครับผม นี่ ตอนนี้ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ เดี๋ยวเขาจะโยนกิ่งไม้มาใส่นะครับ เพราะว่ากิ่งไม้ที่เราตัดต้นไม้ต้นนี้ให้เขากินเมื่อคืน เดี๋ยวเขาจะโยนมานะครับ ดูขาครับ อยู่ใกล้หนุ่มก็กระชุ่มกระชวยครับผม สะดีดสะดิ้งเลยครับผม สาวคำหมื่นเรา อ้วนปะทะอ้วนนะครับ วันนี้ ใหญ่มากครับ มีแต่เชือกอวบๆอ้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปใกล้นะครับ ขยับไปหาคำหมื่นนะครับ เมื่อคืนตัดต้นไม้ต้นนี้ให้กินนะครับผม ใบสวยมากครับ ต้นถ่อนต้นอิทึกครับ ใช่ครับผม เป็นธรรมดาอยู่ใกล้หนุ่มครับ ก็จะสะดิดสะดิ้งนิดนึงครับ เพราะว่าหลังจากที่สังเกตที่คลิปเมื่อวานครับผม คลิปเก่าเมื่อวานนี้ยืนเหงาเลยนะครับ ดูสิครับผม วิ่งมาหาน่ากลัวมากครับ เก็บอาการไม่อยู่แล้วนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โยนกิ่งไม้เลยนะครับ ขาหน้าขาหลังเตะดินไปทั่วเลยนะครับ หันมาฝั่งนี้บ้างครับ นี่พอควาญมานี่ก็เริ่มเบาๆ แล้วนะครับผม เมื่อก่อนยังไม่มานี่สุดยอดมากครับผม แรงมากๆ ครับ ตอนนี้ควาญมาอยู่ใกล้เจ้าหนุ่มนี่ก็เริ่มสงบเสงี่ยมแล้วนะครับ เริ่มกินอาหารกินหญ้าแล้วครับ แต่สาวของเรานี่ยังไม่หยุดนะครับผม ยังมีอีก ยังมีอีก ยังไม่หยุดอีก นอนใกล้กันทั้งคืนก็แบบนี้แหละครับ ไม่ได้ไปหา แต่ว่าอยากไปหานะครับ อยู่ใกล้ๆ กันครับ ดูครับ มีแต่รุนแรง รุนแรงทั้งนั้นเลยครับ ชัยมงคลนี่ก็ใช่ย่อยครับ ไปแล้ว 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 <laughs> สนุก คำหมื่นคงสนุกครับ อู้ รุนแรงมากครับ ดูครับ อื้อหือ งัดกิ่งไม้ก็ได้ครับผม เวลาแบบนี้ครับ อารมณ์แบบนี้ ครับ น่ากลัวมากๆ ครับผม เวลาแบบนี้เราจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่ก็ไม่ได้ครับ ดูครับ ฝั่งชัยมงคลนี่ก็รุนแรงเหมือนกันนะ ถ้าต่างเชือกต่างส่งเสียงใส่หากันแบบนี้ ไม่มีท่าทีว่าจะสงบเสงี่ยมง่ายๆ นะครับผม ดูสาวสวยของเราครับ พี่ราชาวดีนะครับ สวัสดีค่ะ พี่ดา สวัสดีจ้า น้องราชาวดีนะครับผม <coughs> สวัสดีตอนเช้านะครับผม สวัสดีตอนเช้ากับทุกๆ ท่านนะครับผม ก็วันนี้เป็นเช้าที่แจ่มใสนะครับผม ดูครับ คำหมื่นครับ เช้าที่ร่าเริงนะครับ ดูสาวคำหมื่นนะครับผม นิ่งเลยไงครับ นิ่งรอฟังหรือเปล่านะครับนี่ มีแต่รุนแรงเลยนะครับผม น่ากลัวมากๆ ครับ มีแต่เชือกคึกๆ คักๆ เลยนะครับผม โดยเฉพาะชัยมงคลนะครับ คึกคักมากเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ถอย เฮ้ย ถ้าเราปล่อยแล้วก็จะเล่นต้นไม้นะครับ เพราะว่าวัยคะนองด้วยครับ สาวเรานี่ก็อยากไปหานะครับ อยากไปหาครับ <laughs> อยากไปแต่ไปไม่ได้ครับ ติดโซ่ครับ ชัยมงคลนี่ก็จะหลอกล่อให้สาวไปหานะครับ แต่ละเชือกนี่ก็จะหลอกล่อให้มาหาครับ แต่ว่าไม่มีใครไปได้ครับ ชัยมงคลนี่ก็เล่นตามภาษาเด็กครับ ตอนนี้กำลังเป็นวัยคะนองครับ เฮ้ย ชัยมงคล สวัสดีครับพี่ซันซัน แม่นายเราเป็นหญิงนะลูก <laughs> เป็นหญิงก็เก็บอาการไม่อยู่ครับผม หนุ่มหล่อเห็นหนุ่มหล่อครับ ไม่สงบง่ายแน่ๆ ครับผมว่า มงคล มงคล เฮ้ย จะล้มต้นไม้ให้ได้ครับ เพื่อจะมาหาสาวนะครับ เฮ้ย เราก็ส่งเสียงไปเรื่อยครับ ส่งเสียงให้เขาหยุดเล่นต้นไม้ครับ เดี๋ยวงาจะบิ่นจะหักได้ครับ โอ้ ดูสาวสวยเราครับ ทำอะไรครับนี่ ชัยมงคลระวังงาแตกเด้อลูก เดี๋ยวงาบ่งาม แฮ่ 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 ตอนนี้รุนแรงมากครับผม ตอนนี้รุนแรงทั้งสองเชือกเลยนะครับ โอ้ โยนก้อนดินแข็งตกใส่หลังตัวเองเลยครับ สาวคำหมื่น สวัสดีครับผม พี่พัฒน์ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตก่อนจะแห่นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ก่อนนะครับ พอดีได้ยินเสียงช้างร้อง ก็เลยมาดูนะครับ นึกว่ามีหมามีสุนัขเข้ามาหานะครับ ที่แท้ไม่มีนะครับผม คู่นี้ถูกกันมากครับผม ดูเหมาะสมกันมากครับคู่นี้ครับ เจ้าอ้วนกับเจ้าอ้วนนะครับ ไม่มีใครยอมใครเลยครับ เรื่องร่าเริงนี่ครับผม วันนี้แห่ที่ไหน วันนี้แห่ที่อำเภอหนองสองห้องนะครับ บ้านตะกั่วป่า อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เป็นงานที่ควาญโต้งบอกว่ายกเลิกครับผม แต่ว่าพอดีตอนเย็นโทรมาหา ก็เลยอยากได้อีกนะครับผม มีอะไรผิดพลาดเล็กเล็กน้อยนะครับ ก็ลองเรียกหากันนะครับผม มวยถูกคู่ ใช่ครับผม ไปไส
มันเบิ่งจักคน บ่หาซื้อเกลือ บ่หาเกลือสลัก ย้ายมาแต่พุ่นติ
เออ แม่นๆ เมื่อคืนผูกตรงนั้น เมื่อคืน มือน้องสวยมากค่ะ ครับผม เริ่มนิ่งแล้วครับ เริ่มนิ่งแล้วครับ ชัยมงคลนี้เห็นควานสำรองมานิ่งเลยนะครับ นี่ควานแฟร์มาแล้วครับ นิ่งแล้วครับ ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดูผิดสังเกตได้เลยนะครับผม งานนี้ว่าจะแห่ตอนเช้านะครับ ประมาณ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาครับ ควานแฟร์เดินมาชัยมงคลนี่นิ่งเลยนะครับผม นี่หันหลังใส่เลยนะครับ รู้ด้วยครับ ดูครับ ควานแฟร์กลับคืนแล้วนะครับ ควานแฟร์กลับคืนแล้ว ดูชัยมงคลจะเป็นยังไงต่อนะครับผม นี่ควานต้นยังไม่มาดูครับ ให้ควานแฟร์มาดูอาการชัยมงคลแทนนะครับ ว่าร้องทำไมนะครับผม มาสงบ เรียกว่ามายืนคุมให้ชัยมงคลสงบลงนะครับผม ถ้าเล่นแรงๆแบบนี้มีอาการเจ็บแข้งเจ็บขาได้ครับ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับ ดูครับ พอควานหายไปแล้วชัยมงคลจะเป็นยังไงนะครับ คำหมื่นนี้ไม่เกรงใจเราเลยนะครับผม ขนาดควานอยู่ด้วยก็ยังร่าเริง อยากไปหาแต่หนุ่มอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะช่วงเช้าตอนนี้ก็จะอากาศเย็นๆนะครับ ยังไม่ร้อนนะครับ แต่หลังเที่ยงไปแล้วนี้จะร้อนมากๆเลยนะครับ เรียกไม่มาหันหลังใส่เลย แสนรู้ครับ คำหมื่นยังไม่อีก ยังไม่หยุดอีก ก็เริ่มเบาๆลงแล้วนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าหนุ่มชัยมงคลไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ตอบสนองนะครับ ไม่เล่นด้วยแล้วครับ ชัยมงคลไม่เล่นด้วยแล้วครับ พอควานมาอยู่ด้วยไม่เล่นด้วยแล้วครับ ขอตัวทำงานก่อนนะคะ คนโต้งเป็นกำลังใจเล็กๆให้เสมอครับ ขอบคุณนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะไปเตรียมพิธีเซ่นไหว้เหมือนกันนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจากใจนะครับผม สำหรับไลฟ์นี้ผมก็จะขอยุติไว้เท่านี้เช่นกันนะครับผม คำหมื่นเป็นเด็กแนวแล้ว <laughs> อยู่กับเด็กบ่อยๆ ครับ ก็เลยอาการเหมือนเด็กออกมาอยู่นะครับ คำหมื่นเก็บอาการไม่อยู่ครับ เห็นเจ้าของ โอ้ โยนกิ่งไม้ยังไม่หยุดอีกครับ เห็นเจ้าของเรียบร้อย เป็นช้างทำแบบนี้ไม่รู้เรียกอะไร ถ้าเป็นลิงเรียกว่าลิงหลอกเจ้า <laughs> ก็ไม่รู้เรียกอะไรครับ นี่ก็มีมุมนิ่งน่ารักน่ารัก แล้วก็อีกมุมนี้ก็น่ากลัวนะครับผม สำหรับสาวคำหมื่นของเรานะครับ อาการแบบนี้จะมีไม่บ่อยนะครับ นอกจากจะเจอเพื่อน อากาศเย็นๆ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคำหมื่นจะออกมาแนวนี้นะครับ จะออกอาการแบบนี้ให้เห็นนะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามชมตอนแห่ขบวนนะครับ ว่าพิธีแห่จะเป็นอย่างไร แล้วก็จะแห่อะไรนะครับ วันนี้ สำหรับไลฟ์นี้ผมก็ต้องขอตัวไปเซ่นประกำนะครับผม ไปเซ่นไหว้ประกำนะครับผม น่ารักมากค่ะ ขอบคุณครับ จะอาบน้ำที่ไหนคะ โอ้ อาบน้ำที่วัดนะครับผม อาบน้ำที่วัด เพราะอาบน้ำประปาที่วัดนะครับ ยินดีครับผม ยินดีครับพี่สันๆ ขอบคุณนะครับ นี่ก็คือ นี่ครับผม เป็นป่าที่เรา เป็นวัดนะครับ อยู่ด้านในนะครับผม แต่ว่าเป็นวัดป่ารอบล้อมรอบนะครับ มีแต่ต้นไม้รอบล้อมวัดไว้ครับ มองไม่เห็นนะครับ เราผูกช้างไกลคนนิดนึงครับ ก็เลยรีบมาดูครับ กลัวจะมีอะไรนะครับผม แต่ตอนนี้ดีแล้วครับผม สงบเสงี่ยมแล้วครับผม ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ